สุขใจสุขใจ ตอนนี้เราปวดหัวมากเลย ทำงานแล้วผลงานเราไม่โอเคเลยอะ
งั้นไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันไหม
สุขใจอะก็เราบอกว่าเราปวดหัวเรื่องงาน ไม่ได้หิวสักหน่อย จะให้ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ทำไมตอนนี้เล่า
ก็เพราะทำงานแล้วผลงานไม่โอเคนี่แหละ ถึงต้องใช้แฮมเบอร์เกอร์ช่วย เพราะแฮมเบอร์เกอร์โมเดลตามระบบของ SEPA จะช่วยให้การทำงานของเราเชื่อมโยงกันเป็นระบบ ทำให้รู้ว่าองค์กรมีตัวตนอย่างไร เกิดมาเพื่ออะไร เหมือนคนเราที่มีคิ้ว ตา จมูก ปากนี่แหละ แล้วค่อยมาดูถึงความสามารถพิเศษคืออะไร มีจุดแข็ง จุดอ่อนอะไร
อืม แล้วแฮมเบอร์เกอร์มาเกี่ยวอะไรอะ
เกี่ยวสิ ลองดูนี่นะ ขนมปังชิ้นบนก็คือ ความเป็นตัวตนขององค์กรเราที่จะบอกว่าองค์กรเกิดมาได้ยังไง มีวัตถุประสงค์อะไร ส่วนไส้ทั้งเนื้อ ผัก รวมถึงขนมปังชิ้นล่างก็คือ ระบบการบริหารจัดการองค์กรที่เป็นเลิศไงล่ะ
โอ้ แต่ไส้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ไม่เยอะหรอก จริงๆก็มีแค่เจ็ดสเต็ปเท่านั้น คือ หนึ่ง การนำองค์กร สอง การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ สาม การมุ่งเน้นลูกค้าและตลาด สี่ การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ ห้า การมุ่งเน้นบุคลากร หก การมุ่งเน้นการปฏิบัติการ เจ็ด ผลลัพธ์
อืม ถ้าทำตามเจ็ดขั้นตอนนี้แล้ว เราจะเลิกปวดหัวจริงๆหรอสุขใจ
<laughs> จริงๆสิ พอทุกอย่างเป็นระบบนะ การทำงานก็ง่ายขึ้น ราบรื่นขึ้น ผลงานก็ดีขึ้นด้วย
โอ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เยี่ยมไปเลย <laughs>
แล้วติดตามตอนต่อไปนะครับ